ตะเว็นกำลังสิขึ้นครับ กำลังแจ้งเวลาตอนนี้ก็ประมาณเกือบๆ 6 โมงเช้าแล้วครับ เดี๋ยวพามาเบิ่งป่ามัน แดดฮ้อนๆ ครับ มื้อนี้เฮาสิมาทำ challenge แปลงเป็นชาวไร่หนึ่งมื้อครับ กับภารกิจเสียหญ้ามัน 5 ไร่ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนำ หนึ่งกับระยะเวลาหนึ่งมื้อ สิแล้วหรือบ่แล้ว
มาเด้อ มาเด้อ เสียหญ้ามันเด้อ หญ้ามันตากแดด
ฮ้อนบ่ติ
ฮ้อนฮ้อน ฮ้อนทั้งตีน ฮ้อนทั้งหัว ไงก็ไง
ใส่ก็บ่ขับรถไถมาเบิ่งเนาะ บ่
อยากแล้วว่าให้สงกรานต์แล้วว่าจังใส่
มันก็ไปอยู่ศรีธาตุตั้งหลายมื้อเด้ มันจะมาบ้าน ไปกินย่างหนูอยู่
หญ้าก็บ่หลายดอก หญ้าน้อยๆ บ่ฮกปานใด ได้มาก็เลยสิแล้วอยู่ หรือมันได้คนงานเก่งบุ ผู้มาซอยก็เก่งๆ
น้อยนึงใจใหญ่เด้
ผู้น้อยๆ ยังใจใหญ่
น้อยนึงใจใหญ่ สู้
อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วเลย ปฏิบัติการเสียหญ้ามัน
บอกว่าออกแล้วด้วย
คนงานว่าอยากกิน คนงานเว้าไว้ว่าอยากกินไอศกรีมกับข้าว สิได้หาให้เพิ่นกินตั๊วมื้อแลง
ข้าวแห้ง
เพิ่นเฒ่าหลาย เพิ่นเคยกินแต่ตอนเป็นสาวเพิ่นว่า
จ้ากับจ้าผู้เฒ่าเตี้ย
ขอเวลานางเคี่ยวหมากกันเด้อ ถ้าจะเคี่ยวหมากก็เทื่อเยอะ
มันเลยสิเคี่ยวหมากมันสิบ่แล้ว
เคี่ยวหมากก็ว่าเศร้าสิ ข้าแต่แก้ว เคี่ยวหมากก็บ่ได้เซาเมื่อย
เคี่ยวหมากก็บ่ได้เซาเมื่อยจั่งใด
บ่ได้นั่งเคี่ยวหมาก
เออ เออ
เว้าผิดบ่
เมื่อยหลาย เว้าผิดเว้าถูก จกเป็นตะเขาเนาะ
เขาอยู่โจกคนน่ะบ่เขา
คนลอย <laughs> นางเอกของมื้อนี้อีกแล้ว คลิปนี้คือสิม่วนเนาะช่วง
ม่วนเทิงเมีย เมียหลาย
ขาโควิดค่ะขาโควิด ตากแดดขาโควิด
ลมตก
แม่ใหญ่นี่บ่อยากไอศกรีมกับเขาวนำหมู่บ่นี่
พ่อใหญ่นี่บ่กินบ่เป็นเด้อ
ไม่ใช่น้อย
พ่อใหญ่นี่กินแตะบายบักม่วง
เออ
ไม่ใช่น้อยๆเด้
พ่อใหญ่นี่กินแตะบายบักม่วงกับเขา
เอาหลาย
เอาอะไร
ต่อไว้แบบพ่อ เขาสิว่าเฒ่าหลายจะคือว่านอนนี่
เขาอยากได้เนาะ พ่อใหญ่โฮมฮักจะแม่นมันปลูกทั้งมันกรีดทั้งยาง
หาแนวอยากแนวกิน
ทั้งหาแนวอยากแนวกินโอ้ตาย
มื้ออื่นตื่นแต่เช้าเด้อมื้ออื่นน่ะเก็บผักหวาน
นี่ล่ะข้อเป็น FC เพิ่นข่อยเลยได้เมื่อย
เก็บผักหวานแล้วก็มาใส่ปุ๋ยบ่
โอ้ทีมงาน ก็เลยได้เมื่อยนำเพิ่น
เฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดติ
เดี๋ยวตรวจทีมงานได้บัด
ข่อยมาแต่หนองคายบ่ได้นี่ติมาเสียหญ้ามันอยู่อุดร
ทีมงานจมมาติ
จักย่องให้จมติ
มาเด้อมาเสียหญ้านำโฮมฮักเด้อ
เฮ็ดคือเก่าล่ะค่ะมากแหมค่ะ ถ้าเฮ็ดหยังก็เฮ็ดคือเก่าล่ะค่ะ
พี่น้องเบิ่งดีแฮงมากว่าติ ปีนี้สิเอา ไร่ละจักหมื่น
เอาไร่ละหมื่นนี่ละบ่ให้ขาด
ไร่ละหมื่น
เมื่อยอยู่นะนี่เจอสันเอ
ฮะ
โอ้ยเมื่อยอยู่นะนี่
10 ไร่ต่อแสนนั่นวะ
เข้าใจฝันนิดหน่อยเมาแล้ว มันสิแล้วเพิ่นเลยสิเป็นไทยเพิ่นแล้ว
ผ่านมาแล้ว 5 ชั่วโมง ภารกิจใกล้สิสำเร็จแล้วครับ กับภารกิจอันเสียหญ้า5 ไร่ 1 วัน นี่ครับเหลืออยู่อันยกสุดท้ายแล้วครับ
คนละไร
ถือคนละไร่ <laughs> หาคนหาไร่กับหนึ่งมือนะครับ ปรากฏว่าคือสิแล้วอยู่ตะเว้นกะบายๆแล้วครับใกล้สิค่ำ
ต้องหากับเมื่อปลูกติ
เออเมียปลูกมันนะเมียกดมัน
เจ้าก็เลือกได้ไหมมันเจ้าเสียมันเอาอย่างเลย
เด้มันปงมาอยู่เด่นปะ ปงไว้อยู่เด่น จะว่ากันเพราะ แต่ขอยังเลี้ยงฮอดหมูหรอกเต้
ใกล้สิฮอดเส้นไส้แล้วบ่ทางพุ่น
มันฮอดรักใต้เด้อ
ใกล้แล้วใกล้แล้วยกสุดท้ายแล้วครับบัดที่นี้ เวลาตอนนี้ก็สิประมาณเกือบ5 โมงแลง
แรงเพิ่นน่ะเศร้าเฮ็ดหยังอยู่ก็คือจังซั่นแล้วแล้วบานนี่
กำลังพากันเกี่ยว <laughs> เสียยกสุดท้ายให้มันแล้ว เดี๋ยวมันสิภารกิจสิบ่สำเร็จ นะครับข้างๆนั่นละเดี๋ยวอีกประมาณ10 เมตรก็ เรียบร้อยนี่ครับทั้งหลายทั้งมวล ที่เสียมาแต่มื้อเช้านะครับ เสียหญ้ามัน หลายอยู่พื้นที่ แต่ว่าเสียแล้วก็ หญ้าก็แปลนดีดี แปลนมุยลุยอยู่ นี่แบบนี้ ต่อไปก็สิหว่านปุ๋ยครับบัดทีนี้ แล้วก็ไถกลบ เรียบร้อยแล้วก็ ภารกิจก็สำเร็จตัวบัดนี้ สำเร็จแล้วครับบัดทีนี้ฮอดเส้นชัยแล้ว เวลาตอนนี้ประมาณ5 โมง 5 โมงแลงกับอัน10 นาทีนี่แหละ เลทนิดหน่อย ใส่ปุ๋ยน้ำรองอ้อยได้รองมั่นไปจังซี่แหละครับนี่ หว่านปุ๋ย นี่ หว่านแล้วก็สิเอารถไถมาไถกบครับบัดทีนี้ เอารถไถมาไถกบ กบให้มันหญ้าตาย นี่ครับ ใส่ปุ๋ยอันนี้เขาใส่แค่3 สอบ สูตร ปุ๋ยยูเรียผสมสูตร15 15 15ครับนี่ละใส่ปุ๋ยแล้วเรียบร้อย เสียหญ้าแล้วแล้วก็ หว่านปุ๋ยเสร็จแล้ว อันนี้ก็เอารถไถไถกบปุ๋ยเข้าครับบัดทีนี้ มันก็สิแปลนจังซี่งาม รถไถก็สิเสียงดังแหน่จักหน่อย <laughs> ก็สิไถกบเป็นจั่งซี้ล่ะเป็นร่องเป็นร่องไปจั่งซี้ล่ะ ตั้งแต่พู้นเป็นไปฮอดร่องมัน ครับก็สำเร็จเรียบร้อยครับกับภารกิจเสียหญ้า5 ไร่ภายใน1 มื้อ <laughs> สำเร็จทำมัน เขาเอิ้นว่าหยังวะ สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับผม ครับเบิ่งคลิปจบกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องโฮมฮัก Channel ด้วยนะครับ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
จ้า